กับคำถามที่ว่า เครดิตดีไม่เคยผิดนัดเลย แต่ขอวงเงินเพิ่มอ่าอย่าเพิ่งดีใจนะครับ อย่าเพิ่งดีใจ ขอวงเงินเพิ่มเครดิตดีไม่เคยผิดนัด มันไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าหนี้ที่คุณขายจะเสี่ยงเป็นหนี้เสียหรือไม่ การเพิ่มวงเงินเครดิตหนึ่งแหละท่านต้องดูประวัติการชำระหนี้ ผมสมมุติเดิมจาก สามแสน เพิ่มมาเป็น สอง ล้าน ท่านจะวิเคราะห์ยังไง สอง เท่าของเครดิตเดิม ผมว่าอันนั้นอาจจะเอาไปแล้วล่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดวงเงินที่เพิ่มขึ้นมา สอง ล้านบาท ชำระหนี้ไหวไหมเป็นการเพิ่มเครดิตด้วยวัตถุประสงค์อะไร มันเพิ่มอย่างมีนัยยะจะขอเครดิตแล้วทิ้งหนี้หรือเปล่า หนึ่ง ไปดูงบการเงินเชิงลึก สอง ไปเช็คข้อมูลว่าธุรกิจดีหรือธุรกิจเสี่ยง มี checklist ต่างๆ มากมายที่ท่านต้องศึกษาสำคัญที่สุดครับ สร้างนโยบายภายในในการวิเคราะห์ความเสี่ยงลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า เพื่อเพิ่มยอดขายให้ได้
โฟกัส ลงทุนเพิ่มความรู้ เรียนรู้อบรมสัมมนาวางระบบ สนใจเพิ่มทักษะพัฒนาองค์กร ติดต่อสอบถามได้ที่ คิว อาร์ Code